สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดูเป็ดกิน ผักนะครับ กินผัก เป็นผัก แหนใหญ่นะครับ ผักแหนใหญ่ที่เก็บมาในคลองนะครับ เป็ดว่าเขากินกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็มีฝั่งโน้นนะครับ มองดูยังไม่กล้าเข้ามานะครับยังไม่กล้าเข้ามา เป็ดสายพันธุ์นี้กินทุกอย่างเลยนะครับสำหรับพืชผักนะครับโอ้โหกินเก่งมากๆเลยนะครับ สำหรับผมเลี้ยงก็จะให้เขากินผักช่วงกลางวันนะครับ ช่วง เช้าก็จะให้เขากิน อาหารเป็นเศษอาหารนะครับ เศษอาหารผสมกับ หัวอาหารนะครับ ช่วงเช้ากับบ่ายนะครับ กลางวันก็จะเป็นเมนูผักนะครับ เมนูผัก แล้วก็ให้เขาเดินออกกำลังกายนะครับ เดินออกกำลังกาย เป็ดตอนนี้มีอายุ สามสิบห้าวันนะครับ สามสิบห้าวัน ได้ซื้อมาจากฟาร์มของพี่ที่อยู่ฉะเชิงเทรานะครับ โตไวนะครับ เป็ดสายพันธุ์นี้โตไวนะครับ แข็งแรงมากๆเลยนะครับ ผมได้เลี้ยงเทียบเคียงดูกับเป็ดเทศนะครับ ซึ่งมันกินต่างกันแล้วก็โตต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ อย่างชัดเจน เขาจะชอบเล่นน้ำด้วยนะครับ ส่วนน้ำนี่เป็นน้ำที่ นะครับ ผมต่อมาจากภูเขานะครับ จะเปิดให้เขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยนะครับ ไม่มีการปิดนะครับ ไม่มีการปิด เพราะว่าต่อท่อตรงมาจากภูเขาเลยนะครับ สามสิบห้า วันนะครับ โตมากนะครับ โตมาก ให้เขากิน มีเศษอาหารก็ให้เขานะครับ ให้เขา ให้ตัวนี้เหมือน เงาเงาหรือเปล่านะครับ เงาหรือเปล่า อยู่ตัวเดียวเลยนะครับ ตัวเดียว ก็จะมาถ่ายเก็บไว้ทุกๆวันนะครับ ไว้ดูการพัฒนาของเขานะครับ พัฒนาของเขา ว่าการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรนะครับ เป็นอย่างไร แต่เขากินเก่งมากๆนะครับ กินเก่งมากๆ ยังไม่รู้ว่าจะมีเพศผู้เพศเมียจำนวนกี่ตัวนะครับ ยังไม่รู้ว่ามีเพศผู้เพศเมียจำนวนกี่ตัว นะครับ ก็จะเลี้ยงเขานะครับจนเติบใหญ่นะครับ เติบใหญ่ดูตาม YouTube ประกอบนะครับ ว่าเขาเลี้ยงแบบไหนอย่างไรนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้ทำ เล้าเป็ดใหญ่นะครับ เป็นสถานที่เล็กๆนะครับ สถานที่เล็กๆเขาอยู่นะครับ ส่วนข้างหน้านู้นนะครับ ฝั่งนู้นนั้นจะเป็นส่วนของเป็ดเทศนะครับ เป็ดเทศ แล้วก็ได้นำเป็ดสายพันธุ์นี้มาเลี้ยงนะครับ มาเลี้ยง ลองดูนะครับ ลองดู เห็นพี่ๆเขาเลี้ยงกันมากมายนะครับ มากมาย ก็ไม่รู้ว่ามันจะกกไข่ออกไข่เดือนไหนนะครับ เดี๋ยวไม่รู้เลย แต่เป็ดเทศนี่มีออกไข่ตลอดนะครับ ออกไข่ตลอด เขากกไข่ปกตินะครับ แล้วก็มีลูกเล็กๆนะครับ ลูกเล็กๆ ก็เลี้ยงเขานะครับ ก็มีเพื่อนๆที่ทำงานนะครับ มาขอแบ่งไปนะครับ แบ่งไป ไปเลี้ยงบ้างนะครับ ไปเลี้ยงบ้าง แล้วก็ไปทำเป็นเมนูอาหารบ้างนะครับ เพื่อประกอบอาหาร ในครอบครัวนะครับ ในครอบครัว ก็จะขยาย ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยนำสายพันธุ์ต่างๆนะครับ มาเลี้ยงนะครับ มาเลี้ยงเพื่อให้ปรับดูว่าเขาจะมีการพัฒนาเป็นอย่างไรนะครับ หากพี่ๆนะครับ ท่านใดมีข้อมูลก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ว่าควรเลี้ยงแบบไหนยังไงนะครับ ในตัวก็เลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆนะครับ ธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ กลับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมวิดีโอจนจบครับ หากชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ